น้ำตกแม่ภู อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ มาแล้วครับถึงแล้วครับอุตรดิตถ์ น้ำตกแม่ภู นี่บริเวณ หน่วยทุเรียนโอ้หน่วยอย่างใหญ่เลย นี่ ปลูกข้างๆนี่ก็หน่วยอย่างใหญ่เลยครับว่าทุเรียนนะ ไปเราไปดูต้นทุเรียนกัน อันนี้ต้นละ600
อันนี้ต้นเหรอเว้ย
อันนั้น120เจ้าเป็นพื้นเมืองเจ้ายังไม่ได้โต
อ๋อ120 120 ยังไม่ได้ต่อ
อันนี้ตอแล้ว
อันนั้น1,500
อันนี้ตอแล้วกะ
อันนี้1,500
1,500 เอ็ม
เอออันนี้นี่นี่นี่
เป็นหลงลับแลเนี่ย
1,500 อ๋อ 1,500โอเค
โอ้หลงนั่นเลยนะ
ไปเราไปดูหน่วยมาดีกว่า อันนี้ผักละนี่การละ10 บาทนะก้าเนี่ย อ๋อ5 บาท ไปดูทุเรียนดีกว่า อันนี้ขายจะได้ทุเรียนเนี่ย
ใส่รถตู้แต่เอาไปได้นอนๆไป
ทุเรียนดูทุเรียนก่อนดูราคาติดกันเท่าไหร่
นี่มันแตกอ่ะ
พื้นเมืองอ๋ออันนี้พื้นบ้านปัจจัยพื้นเมือง พื้นบ้านกับพื้นเมืองอันเดียวกัน ไปดูกล่องให้ก่อนด้วย หลงลับแล150 บาท อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อย่างเนี้ย หมอนทองกะ
ไอ้ มัน สีซุกๆตรงนี้
ทุกคนมีแล้วแมมเข้าไปหมดละ
นี่
อ๋ออันนี้มีแต่ดิบๆอยู่ยังบ่สุก
ในสวนในตั้งในกระบอกนี้กะ
ต้องในตลาดนะครับ
อ๋อครับครับ อันนี้ทุเรียนดิบยังบ่สุก
ทุเรียนดิบทุเรียนซุกเอาแม่มาไปขาย
อืม
ทุกแมวเอาไปเจ้าเนี่ย
พวงมันร้อยหนึ่ง
ไหน
นั่นนะ
อ๋ออันนั้นชะนี
พวง
ชะนี
ฟอง
ลอยนึง
ไม่ใช่
มัน
พองมณีมันเป็นยังไงพองมณีอะ
ไม่รู้ว่า
ไปเดินไปดูด้วย
ทุเรียนธรรมดาแท้ ก็เอาบดกองหันได้กิโลเอากิโล40
ไหนเอา
นี่อยู่เท่านั้น
รับแล้ว120ค่ะ
อ๋ออันนี้หมอนลับแล หมอนลับแล120
โล
หลงลับแล250
ความไม่สุกนะฮะไปถึงอ่ะ
ไปลองไปดูทางโน้นก่อน
หลายวันแล้ว
เอาใส่หน้าใส่
เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อน
กินดีค่ะแต่รับประกันความแก่ค่ะ
หมอนทองน่าจะว่าหลงอ๋อหมอนทอง150 บาท
ของราคาเนี่ยนะ
หมอน150